ฮัลโหลมากันแล้วนะคะทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ ธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะตอนนี้วันนี้นะคะอิ่มเองอยู่ที่หมู่บ้านเคหะนคร2ค่ะ ตรงถนนลาดกระบังซอย36นะคะที่เมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยค่ะมีฝนตกนะคะแป๊บเดียวเองน้ำก็ท่วมเลยนะคะน้ำก็ท่วมเลย ก็ วันนี้ก็เลยได้รับการ ดูแลแล้วก็ประสานงานนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งสก.นะคะดร.จรทั้งสำนักงานเขตลาดกระบังที่ทำงานร่วมกับกรมราชทัณฑ์นะคะแล้วก็กับกระทรวงมหาดไทยให้ได้จัดสรรนะคะกำลังคนที่มาจาก เรือนจำธัญบุรีค่ะนำ จำนวนของคนทำงานนะคะลงมาขุดลอกท่อ อยู่ในวันนี้ค่ะพิมเองก็เลยได้มาให้กำลังใจนะคะกับเจ้าหน้าที่ที่ได้เข้ามาปฏิบัติงานในวันนี้ด้วยค่ะเพื่อที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะเห็นใช่ไหมคะข้างหลังไกลๆนั่นคือเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์เองนะคะเป็นนักโทษชั้นดีที่ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ทำความดีช่วยเหลือประชาชนค่ะวันนี้อยู่ที่เคหะนคร2นะคะท่านใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาให้กำลังใจกันได้นะคะเอาน้ำเอาอะไรมาให้ดื่มกันก็ได้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ อิมมาขอบคุณด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะพี่นะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ก็มีพี่ๆที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็ ทักทายกันนะคะจำอิ่มได้อิ่มก็เองก็ถือโอกาสนี้มาขอบคุณด้วยนะคะที่ทุกคนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันแล้วก็ทำให้อิ่มเองนะคะได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนของชาวลาดกระบังอีกครั้งหนึ่งซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรับรองจากกกต.นะคะแต่ว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนก็ รอไม่ได้จริงๆถ้าหากว่ามีอะไรที่เราช่วยทำงานประสานความช่วยเหลือได้ก็อยากที่จะให้ได้ ทำได้ทันทีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มา ขอบคุณแล้วก็มาลอกท่อกันนะคะพี่ค่ะ ก็มีพี่ๆนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะเดินผ่านมาก็ให้กำลังใจกันเมื่อสักครู่มี น้องๆนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อไก่เลี้ยงให้กับทางพี่ๆที่มาปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ด้วยนะคะแต่ว่ามีคนสั่ง เต็มแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวอิมเองนะคะ คงอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ให้กำลังใจแล้วก็การลอกท่อในครั้งนี้ค่ะ ก็คือครั้งสุดท้ายเนี่ยลอกใหญ่ล่าสุดก็คือเมื่อปีประมาณ 55 นะคะ หลังจากที่มีน้ำท่วมใหญ่เมื่อตอนปี 54 พี่น้องประชาชนก็บอกว่าหลังจากนั้นทุกๆ ปีฝนตกนิดเดียวก็น้ำท่วมตลอดเลยนะคะ น้ำท่วมตลอดเลย แล้วก็จนมาครั้งล่าสุดที่ฝนตกไปเมื่อ วันจันทร์ตอนเย็นเนี่ยค่ะแป๊บเดียวน้ำก็ท่วมสูงถึงหน้าแข้งแล้วนะคะ ก็ทำให้เกิดความยากลำบากในการเดินทาง แล้วก็พี่น้องประชาชนนี้ก็ต้องนั่งวิดน้ำออกจากบ้านกัน ก็ยังมีอีกหลาย ๆ จุดนะคะ ที่ตอนนี้งบประมาณตอนปี 66 นะคะ ที่อนุมัติไปเมื่อปี 65 เนี้ย มันออกมาแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่อีกหลาย ๆ จุดนะคะ หลาย ๆ ชุดที่ไปดำเนินการป้องกันน้ำท่วมในจุดอื่น ๆ ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขวงคลองสองต้นนุ่น แขวงคลองสามประเวศนะคะ แขวงขุมทอง แขวงทับยาว แขวงลำปะทิวนะคะ ที่ของกทมได้ดำเนินการต่อเนื่องค่ะ ยังไงก็ใครอยู่ตรงไหนมีอะไรส่งข่าวกันเข้ามาได้เลยนะคะอิมจะขออนุญาต ให้พี่ๆได้เห็นสภาพท่อ ที่มันมีขยะอุดตันเยอะนะคะ อันนี้คือก่อนลอกนะคะ อันนี้ก่อนลอกก็จะเห็นว่ามีปริมาณโคลนนะคะ แล้วก็ดินอุดอยู่ในท่อเยอะมาก ฉะนั้นเวลาที่น้ำท่วมน้ำก็เอ่อขึ้นมาข้างบนไม่สามารถที่จะระบายได้ทัน แล้วก็เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทางหมู่บ้านเอง